นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชูครีม original นะคะ ชูครีมของทางร้านนะคะเขาจะมี สาม แบบนะคะ สามรสก็คือเป็นชูครีม original ชูครีมช็อกโกแลต แล้วก็ชูครีมสตรอเบอรี่นะคะ ก็เขาจะทำแบบสดๆเลยก็คือถ้าเราสั่งชูครีมนะคะ เขาก็จะเอาเอาตัวชูครีมเนี่ยเอาแป้งอะค่ะไปหั่นนะคะแล้วค่อยใส่ครีมเข้าไปทีหลังนะคะ เลยทำให้แบบชูครีมนะคะ มันก็เลยแบบสดใหม่ทุกชิ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สาม Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ สาม Chi นะคะมากันที่ร้าน Rabbit Friday ค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเก่งนะคะ เจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะสัมภาษณ์คุณเก่งค่ะ ว่าร้านนี้นะคะมีที่มามาจากอะไรคะ
ที่ร้านมาที่ปีเกิดกับวันเกิดนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็อยากจะทำร้านขนมแบบญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า
อืม
ขนมพวกเนี้ยครับ จะได้สูตรมาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือออกแนวแบบเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
ครับมินิมอลครับ
อืม
ครับ
เมนูแนะนำ
เมนูแนะนำที่ร้านจะเป็นชูครีมครับ
ค่ะ ชูครีม
ชูครีมจะมีสามรสครับมี original แล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเพิ่มรสไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าทานชอบทานชูครีมที่ร้านมากนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อตัว
ครับ
ที่แนะนำเลยคือจะเป็นชูครีมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ร้านมีขนมเยอะเยอะมากครับแต่ว่าที่ได้รับความนิยมจะเป็นชูครีม
อืม ค่ะ
ครับ
อืมค่ะแล้วขนมนี่คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงคะ
ครับขนมตัวอื่นจะจะวนเวียนไปเรื่อยๆครับมีขนมที่ทำมาแล้วมีตั้งสี่สิบกว่าอย่างครับแต่ที่
ค่ะ อืม
ที่ทำทุกวันเลยก็คือมีชูครีมนะครับทำเยอะหน่อย
อ๋อค่ะ
ครับครับขนมที่ร้านนะครับเราจะเลือกคัดสรรวัตถุดิบครับ ครีมชีสเนยเนี่ยเราจะใช้ของนิวซีแลนด์เท่านั้นนะครับ ส่วนเครื่องดื่มนี่ก็ จะคัดสรรเหมือนกันโกโก้ก็จะเป็นของฝรั่งเศส brown sugar นี่ของไต้หวันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นชาเขียว ก็เป็นของญี่ปุ่นแท้กิโลกรัมนึงนี่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ที่ร้านนี่เน้นวัตถุดิบครับผม
การเดินทางมาที่ร้าน Rabbit Friday ค่ะ มายังไงคะ
ครับมาโรงเรียนสิรินธรครับนครปฐม เลยโรงเรียนสิรินธรมาประมาณสองร้อยเมตรครับอยู่ขวามือครับ
อืม อืมโอเคค่ะ สมมุติว่าถ้าจะสั่งขนมอะค่ะ จะสามารถสั่งทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ๋อครับ inbox มาทางเพจร้านก็ได้ครับหรือว่าที่ร้านจะมีทั้ง LINE MAN มี มี Grab แล้วก็มีทั้ง
อืม
Food Panda ครับ
อ๋อโอเค
ครับแต่ถ้าใกล้ๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับ inbox มาได้เลยครับแล้วก็สั่งล่วงหน้า
โอเค อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปชิมขนมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชูครีม original นะคะ ชูครีมของทางร้านนะคะ เขาจะมี สาม แบบนะคะ สามรสก็คือเป็นชูครีม original ชูครีมช็อกโกแลต แล้วก็ชูครีมสตรอเบอรี่นะคะ ก็เขาจะทำแบบสดๆเลยก็คือถ้าเราสั่งชูครีมนะคะ เขาก็จะเอาเอาตัวชูครีมเนี่ยเอาแป้งอะค่ะไปหั่นนะคะ แล้วค่อยใส่ครีมเข้าไปทีหลังนะคะ เลยทำให้แบบชูครีมนะคะ มันก็เลยแบบสดใหม่ทุกชิ้นเลยค่ะ อ่า อันนี้เรามาลองชูครีมนะคะ ตัวตัวแป้งชูครีมนะคะ
มามาครีม
คือแบบมันกรอบๆอะ แล้วก็ตัวครีมอะ แบบไม่หวานมาก ไม่หวานจนเลี่ยนนะคะ แล้วก็แบบมันมีความหอม คือมันขมเหมือนขมนิดๆ ขมอะไรอะ ขมช็อกโกแลตนิดๆนะคะ
มีสตรอเบอรี่
แต่แต่มันมีความหอมอะ อร่อยอะ ขออีกคำ ขออีกคำ อร่อย อืม อ่ะให้เฮีย puchi กินดีกว่า
มามา มามา
เฮีย puchi
อันนี้มีสตรอเบอรี่ด้วยอันนี้
เฮีย puchi นี่มันช็อกโกแลตของโปรดของเฮีย puchi เลยอ้าม อร่อยไหม
อร่อย
อืม อร่อยเลยใช่ไหม ต่อไปนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ คือด้านบนเมื่อกี้มันจะมีครีมแล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะ แต่ว่าโดนเฮีย kinchi แย่งกินไปแล้ว นี่นะ อืม
มา
อยากกินเหรอ
มาลองชิมคุกกี้สิ
ได้แป๊บนึงขอชิมอันนี้ก่อน อืม เนื้อเค้กนุ่มนะคะ แล้วแบบตัวครีมข้างในแบบหอมนมมาก คือด้านในอ่ะจะมี เหมือนซอสแยมสตรอเบอรี่อ่ะอยู่ด้านในตัดด้วยค่ะ อร่อย อร่อย อืมฉ่ำๆอ่ะข้างในอ่ะ อืม
คนนี้หมดเกลี้ยง
ไม่ใช่ที่วันที่จะเอายาลงมาแล้ว
อ่ะอ่ะกินกับกินกับเนื้อเค้กอันนี้คืออะไรนะ
เยี่ยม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 
เป็นเหมือนชีสเค้ก
ชีสเค้กหน้าไหม้
เออชีสเค้กหน้าไหม้อ่ะ
เอาไป
ชอบไหม เป็นยังไงครับ อุ้ย <laughs> ไหนมาขอชิมบ้าง อันนี้เฮีย puchi ชอบมาก กินจะหมดชิ้นเลยเนี่ย
อะไร มาก่อน
อืม
เอาไปเก็บก่อน
อร่อยอ่ะ นี่นะคะ Signature Friday Coffee นะคะ อร่อยมากอ่ะ เฮ้ย เป็นกาแฟที่แบบโอเคอะเข้มข้นหวานมันมาก อ่า แล้วก็เขาทางร้านนะคะเขาจะมีเป็นโกโก้ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ก็คือแยกกัน มีทั้งเมนูโกโก้ แล้วก็เมนูช็อกโกแลต ใครจะกินแบบไหนก็ลองดูค่ะ แต่อร่อยทุกอย่างค่ะ อ่า นี่ nachi ตอนนี้ nachi กินนมคาราเมลอยู่นะคะ เนี่ยดูดมาจะหมดแก้วแล้วไม่ยอมเลิกดูดสักที Rabbit Friday คาเฟ่ลับสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ มานั่งกินที่ร้านนะ เหมือนแบบได้มานั่งกินที่ญี่ปุ่นเลยอะเพราะว่าสูตรของที่ร้านนะคะ เขามาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ เครื่องดื่มนะคะ อร่อยทุกอย่างและที่เด็ดที่สุดนะคะ ก็คือชูครีมค่ะ มีถึง สามรสที่เลือกเลยนะคะ original ช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อหรือว่าอยากมาที่ร้านนะคะ เดี๋ยวมาใส่ลิงก์ของทางเพจร้านเอาให้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้ 3chifamily ด้วยค่ะ
อะไรแล้วก็ตรงนี้
บ๊ายบาย